เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยว เอาดิเอาดิเอาดิกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวให้ปลากินเดี๋ยวปลากินเดี๋ยว ไปไปเร็ว ใครเคยโดนนี่ สวัสดีครับพบกับ Let's go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาซ้ำกันที่หมายเดิม หลังจากที่ห่างหายว่างเว้นไประยะหนึ่ง ก็มาตกที่เดิมแหละเพราะว่ามันใกล้บ้านไง แล้วมันมีปลาให้ตกมันมีปลาให้กิน นะครับก็เดี๋ยวส่วนเมนูวันนี้เดี๋ยวรอแอดมินมา แอดมินอยากกินอะไรก็เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันเอาเป็นว่าตกปลานิล หมายเดิมเดี๋ยวบอกวิธีบอกหมายบอกหมดเลยใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไปชมได้เลยครับ หมายที่เรามาวันนี้เหมือนเดิมครับหมายคลองดอกบางงูราชบุรีเจ็ดเสมียนเพื่อนๆถามกันเยอะมากนะแต่ก็ยังไม่ค่อยเห็นใครมากันเพราะว่าน่าจะอาจจะไกลจากบ้านที่อยู่ก็ได้เพราะว่า เพื่อนๆ FC ส่วนใหญ่ที่ติดตามมันส่วนใหญ่จะอยู่ปทุมกันหมดเลย <laughs> นะครับ เผื่อว่างมาแถวนี้ก็มาส่วนแล้ว FC ราชบุรีทั้งหลายก็ถ้าอยู่ใกล้ก็มาได้เลยนะครับหมายไม่ห่วงนะครับหมายปลาฟรี หมายคลองหมายธรรมชาติอะครับมันก็มีพอมีปลาขึ้นอยู่บ้างก็มีน้าๆมาตกกันอยู่เรื่อย นะครับหมายเดิมตรงนี้เราก็เคยได้ปลาตัวสวยๆไปบ้างนะครับพอได้กินแหละมันไม่ได้เยอะนะแต่ก็พอได้กินนะครับมีปลานิลตัวครึ่งโลให้ตกอยู่นะครับถือว่าโอเค ไปวันนี้มาถึงประมาณ4 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวเริ่มมาเลยมาเดี๋ยวมาดูกันว่ามีผลงานไหม ได้สัก3ตัวก็หรูแล้ววันนี้บอกเลยดูสภาพน้ำก็คือไม่ค่อยดีนะวันนี้ ดูดิมันมีปลาไหมครับมันมีปลาตายด้วยอันนี้น่าจะเป็นคางดำตายนะ ตกปลาดีกว่าเสียเวลาไป ครับเพื่อนๆสำหรับเหยื่อที่เราใช้วันนี้นะครับก็ อันนี้เป็นเหยื่อเหลือเก่า ของผมเองนะครับหลักจะใช้ลำบ่มนี่ลำบ่มของเราเองนี่แหละอันนี้ก็น่าจะเป็นถุง รั่วปะวะถุงรั่วใช่นี่หนูกัดก็คือ ถ้ากัดเราก็เปลี่ยนให้เคลมให้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับที่ร้านขายก็เคลมได้เลยนะครับไม่ต้องมีปัญหาหนูกัดถุงแตกผมเคลมหมดนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะเดียวกัน เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อแบบนี้แหละที่ผมใช้นะครับหลักๆแล้วก็จะมีพวกเศษชิปเศษเหยื่อเศษอะไรที่เราปั่นที่โรงงานนะครับที่ผมปั่นอยู่ที่โรงงานนะครับมันจะมีเศษ ชิปบ้างเศษเนี่ยพวกเนี้ย นะครับบางทีก็เอามาใช้ด้วยวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาใช้ด้วยนะครับก็ นะครับเดี๋ยวมาดูกันหน้างานแต่หลักๆก็เป็นลำบ่มแหละนี่ลำบ่มเก่าใช้ตกว่าวันก่อนนู้นไปตกที่หมายไหนมาจำไม่ได้นะครับก็ โอเคประมาณนี้ชุดใส่หน้านะครับที่ใช้ก็จะเป็นตะกร้อตัวตึงของผมเองเหมือนกันนะครับเป็นตะกร้อ2เซนนะครับงานประดิษฐ์เนื้อตะกร้อเนี่ยแต่ลำเรือมันอยู่เลยตัวเบ็ดก็ประมาณ 0.81 ประมาณนี้แล้วแต่ชอบการใช้งานนะครับก็จะใช้เป็นตะกร้อเกี่ยวเม็ดโฟมทั้งหมดนะครับไม่มีเหยื่อสดเลย นะครับหมายธรรมชาติเม็ดโฟมเกี่ยวเหยื่อ แค่นี้ก็อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้เหยื่อสดนะครับนะเดี๋ยวมาดูกัน อย่างไม่ได้ก็ ไม่ได้นั่นแหละนะครับเดี๋ยวมันมีปลาคางดำให้ตกอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะกินหรือเปล่าวันนี้ก็ดูน้ำเสียด้วยนะ ดูสภาพธรรมชาติเปลี่ยนไป ลุ้นกัน ปลื้มใจว่า อ๋อ เอาไงก็บอกก็แค่นั้นแหละ ครับผม ตกปลาไม่คลอง
ตอนมุดตกปลาไหม
ไม่ค่อยกินนะ
ค่อยๆ
ขยับ
ยับ
ไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้วเอา ขับเลยปุ๊บ หยุดปะวะ เห็นไหม อ่ะตัวแรกเรามาแล้วนะครับนี่พอดีน้องเขามาช่วยนะฮะให้น้องเขา ช่วยให้พอดีเมื่อกี้วุ่นวายกับตั้งค่าไลฟ์สดอยู่ นะครับผมมาปลาตัวแรกของเราเป็นปลาอะไรมาดูกันโอ้ยคางดำมะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับพอได้กิน ปลาเค็มสายปลานิลว่ะเฮ้ยตัวแรกปลานิลเลยว่ะสายดีไว้สายดีว้าวเอาไว้แจ๋วไว้ปลาเค็มกูมาแล้วตัวแรก
ผ่านฟุ้งผ่านฟุ้ง ผ่านฟุ้งเลย
ยังโหดเลยยังกิน
กำลังวางคันอยู่ไง
แล้วตีกลางคลองแล้วคันนี้แล้วคิดว่าจะกินแรงขนาดนี้
ผมก็เลยลุดออกไป ให้น้องลงไปดำน้ำเจอเนี่ยเรื่องละแพ
เจออะไร
คันนี้แหละได้ปลาขึ้นมาเลย
ล่ะ ล่ะ
ตัวนี้ มันดึงลุดไปเลย
อ๋อมันดึงของเราใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยปลาอะไรวะปลานิลนัว
อันนี้
โอ้ไซส์ดี ติดแน่นป่าวะ ว้าว ว้าวอุ้ยปลานิลไซส์ดีนะท่านผู้ชม ดูดิโอ้ยฝ่ามือเลยอะ สุดยอดโอ้โหกินคันพุ่งเลยนะแล้วคันนี้ตีไม่ไกลด้วยนะครับก็ตีอยู่กลางคลองเองนะเดี๋ยวผมชี้เป้าให้ดูเผื่อใครอยากมาตก นะครับได้รับของแล้วเว้ยวันนี้มีกับข้าวแล้วเว้ยเมียไม่ด่าเว้ย เฮ้ยกินแล้ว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  เอาดิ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  เอาดิกินแล้วกินแล้วเฮ้ยปลากินแล้วปลากินแล้ว มาแอดมินต่ายมาทุบปลาต้อนรับเลยนะครับกินเลยนะครับนอ ไหนทำหน้าขิงหน่อย อันนี้ สวยๆไปครับสวยๆไปงอ
โอ้ทำไมมาสกีแม่งั้นล่ะ
เอามาเหอะมาเหอะสายดีอยู่ข้ามขวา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 เออขวาขวาเออ
ไหนวะ
พ้นมาวะไม่พ้นไม่พ้นซ้ายซ้าย เออโอเคอ่ะยกเลยยกเลย ยกแล้วรีบเข้ามาในนี้ไงไอ้ สายดีอยู่สายกำลังน่ารักต้อนรับแอดมินต่ายโอ้ สุดยอดไปเลย
กินดีค่ะ กินดีมากๆเลย
กินยับเลยใช่ไหม
อืม
แอดมินเรามาแล้วครับวันนี้ เมนูเราวันนี้เมนูอะไร
งอไหมนิ้วก่อน
<laughs> บอกเลยให้นึกมา ย่างเกลือไหมง่าย น้ำจิ้มแจ่ว
ได้
ดีไหมเอาปลาอะไรย่างคางดำ เราไม่เคยกินคางดำย่างใช่ไหม
ยังไม่เคยกินขนมย่าง
เออใช่เรามากินเมนูที่เราไม่เคยกินเนี่ยแต่ประเด็นคือ ไหนคางดำก่อน <laughs> น่าจะเริ่มหายากนะ
ติดฟัน
ได้มา3ตัวยังไม่เจอคางดำเลยนะ แล้วถ้าเกิดไม่ได้ทำไงอะเมนูเปลี่ยนไหม
ดิน
ปลานิลย่างเกลือเหรอ ได้ใช่ไหม
ได้
โอเคเดี๋ยวตั้งโต๊ะย่างหน้าบ้านนะปลานิลตัวขนาดนี้สัก2ตัวก็น่าจะพอกินอยู่นะ แต่ว่าเพิ่งได้ตัวเดียวเอง
หิว
คิดเมนูรอแล้วอ่ะสุดยอดปะล่ะ
อยากกินบะหมออ่ะ อยากกินบะหมออ่ะ
หมออยากกินปลาหมอคางดำอีก มีปลานิลจะกินคางดำ อ๋อโธ่
อุ้ยอุ้ย เธอเตะใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดนสายหย่อนแล้วเธอมาดูเร็ว
คันไหน ว่าบังเวอร์
ไม่อยู่ดิ ว่อนเลย
อยู่อะ
เอาอยู่เฉย อยากโยนแล้วโยนแล้วทีเนี้ย เอาไปโชว์กล้องเล็กหน่อย โชว์กล้องเล็กหน่อย
ว้ายคางดำ
เอาละคางดำย่างเกลือกูมาแล้วมาโชว์หน้าด้วยดิ
ทุกคนคางดำมาแล้ว
ถือตรงตะกั่วถือ
โอ๊ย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 แรงดีจัง
ไปนั่งรอ เออกินแล้วกินแล้วกินแล้วกินไปเร็ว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 
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยคันที่เธอโยนนี่อ้ายโยนปลากินเฉยเลยโยนอะไรวะ
อุ้ยหลุด
เอา ตรงนี้แลน อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย คันไหน
นั่นไงไปแล้วไปแล้วไปไปที่วิ่งวิ่งที่วิ่งที่คันจะพุ่งแล้ว
โอ้ไปดิโอ้ไปดิไอ้โอ้ ย คันไหนวะ
คันที่สองอะ ติดแล้วค่อยๆไม่ต้องสับเวลาหมุนคันก็ ไม่ต้องสับคันแล้ว ยกคันขึ้นเฉยๆเนี่ย สับแบบเมื่อกี้เดี๋ยวก็หลุดอีกเนี่ยนะต้นเมื่อกี้ทักมาปลากินเลยเห็นมั้ย แต่ที่เงียบๆอยู่เว้ย โอ้ยไทยดีนะถ้าทางโอ้ยใช่อยู่ได้อยู่ ยกขึ้นมาเลยคัน UL ไม่ต้องกลัวหัก
โอ้โห ว้าย
ทำไมอ่ะ คางดำเหรอเฮ้ยอ่ะไม้หนึ่งตัวนะครับเป็นปลาหมอคางดำ
แล้วครับกดติดตามแล้วครับขอบพระคุณค่ะ
ที่ ย่างเกลือนะครับกดติดตามปุ๊บปลากินเลยเห็นป่ะสุดยอดเลยนะครับ
โอ้ย ทำความสุดยอดเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวลองดูวันนี้ย่างเกลือเป็นไงไม่เคยลองเหมือนกันนะเรามองข้ามเมนูพื้นๆไปได้ไงวะ
มีความสุขแล้วค่ะ
โอเคแล้วเพื่อนๆก็บรรยากาศยามเย็นเย็นมากแล้วนะครับก็วันนี้ก็ปลากินห่างๆนะ แต่ก็ถือว่าได้กับข้าวแหละวันนี้นะครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมีแค่ไหนก็แค่นั้นก็ลอง ไปย่างเกลือกินดูนะครับเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้เนี่ยมันต่ออยู่นั่นนะมันต่อวันนี้เหมือน ผมว่าเนื่องจากว่าน้ำมันเสียด้วยแหละปลามันก็เลยกินแบบ อาการกินแบบไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีอาการต่อแบบ เบาๆเกือบทุกคันนะเคาะเบาๆเคาะเบาๆคืออาการมันเป็นปลากัดกินก้อนเหยื่อครับ นะยังไม่ได้แบบกิน ลุมแย่งกินกินลุมกันแบบตะกาตะกามนะครับมาเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ายังไง นะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาตามชมโค้งสุดท้ายจะได้ปลาเพิ่มไหมนะครับผมโอเคครับ
เออ ฉันตก
ไอ้ที่คันนี้ด้วยเอา เฮ้ยกินแล้วกินแล้วอยู่แล้วเธอสับเลยสับเลยสับเลย สับเลยปุ้ง กินคันใหม่ก็เลย <laughs> คันกองแกง เดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปหน่อย อ่ะโอเคเยอะปลาขึ้นมา มีไหมมีปลาไหม มันต้องตัวใหญ่แน่เลยกินอย่างเงี้ยอุ้ยพุ่งปิดเลยเว้ย ยกเลยเฮ้ยไซส์ดีเฮ้ยปลาหมอวะเธอปลาหมอ ปลาหมอหมอไทย ปลาหมอไทย อย่าไปจับอย่าไปจับเดี๋ยวมันนั่น
<laughs> อยากได้ปลาหมอไง
โอ้โห โดนย่างเกลือเลยเนี่ย
<laughs>
เพื่อนๆตอนนี้ก็มันมืดแล้วยุงเริ่มเยอะแล้วนะครับก็วันนี้ก็สู้แค่นี้พอได้กินอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลงานรวมกันนะครับวันนี้ ว้าว ว้าว
มองไม่เห็นอะ
ผลงานรวมนะครับเปิดไฟฉายได้ไหมลองเลย ปลาอะไรบ้างมีปลานิลไซส์สวยตัวหนึ่งนะ จับย่างให้หมดไปได้มั้งแล้วก็คางดำ2ตัวใช่ไหมปลานิลเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะสกิข้างขาวหรือเปล่า แล้วก็มีปลาหมอไทยตัวหนึ่งนะปลาหมอไทยเดี๋ยวพอดีใส่กระป๋องไว้ไม่ได้ใส่นี่นะครับโอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอที่บ้านครับผมโอเคครับ
อ๋อ
ปลาหมอไทยไซส์สวยนะครับเรากินเบ็ดตอนเก็บเบ็ดใช่ไหม
ตัวใหญ่มาก
มันไม่ลากวันนี้กินเบ็ดไม่ลากนะวันนี้
ใช่ โอ้ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่ใหญ่โอเค อ่ะเดี๋ยวไปเก็บเบ็ดกลับบ้านได้2ตัวด้วยไม่ใช่ตัวเดียวปลานิลกี้ปลานิลตัวนึงด้วยไปเดี๋ยวไปดูปลารวมที่บ้านดีกว่ายุงกัดโอเคครับ หวายดำเลย ไฟแรงเกินเพราะว่าเฮีย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ย่างปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยแอดมินต่ายมา standby พร้อมข้าวสวยร้อนๆ1จานโอ้ยอาหนูลุย
เอาตัวไหนก่อน
อยากกินตัวไหนก่อนลองดูดิ
เอาคางดำก่อนแล้วกัน
ลองคางน้ำก็ได้ร้อนเปล่ามันร้อนนะเธอระวังนะ ค่อยๆฉีกเนื้อออกมาดูดิ ว้าวเนื้อขาวนะ
อู้กินเหมือนปลานิลเลย
กินเหมือนปลานิลเลยใช่ไหมอันนี้ปลานิลอันนี้ปลานิล
อุ้ยแต่เนื้อเขาจะคนละสีน้อยหนึ่งนะ
ปลานิลเลย มีความใกล้เคียงกันนะมีความใกล้เคียงกันแล้วก็ปลาหมอเราปลาหมอไทยปลาหมอไทยนี่คงไม่ต้องบอกนะเพื่อนๆเราน่าจะแบบ
อ่า
กินกันบ่อย นะปลาหมอหรือปลาเข็งอุ้ย
อื ม ร้อน
ควันหูควันออกฉุยเลยอะแบบ
ว้าย
ว้าว
ว้าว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  ร้อน
ยังไงร้อนเหรอ อยากชิมแต่เนื้อปลาดูก่อน เอามือจกออกไปดิได้ไหม หมดแค่นั้นน่ะ <laughs> ความที่คางดำตัวมันเล็ก <laughs> ตักเนื้อได้แค่นี้เอาขยุ่มขยุ่มใหญ่ๆดิ
ก็พยายามอยู่
เอาอะไรเอาลองดูระวังเค็มเดี๋ยวจะติดเกลือเค็ม
คางดำ
อันนี้คือคางดำชิมแต่เนื้อเปล่าใช่ไหม
อ่า
ลองดูปึ๊บเป็นไง
เหมือนมันจะมีความหนึบหนึบ
หนึ่งรสชาติมีไหมจืดจืด
อืม
จืดเหรอจืดลองดู จืดไหมเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวพอชิมอันนี้ก็รู้ปลานิลควันหูควันท่วมเลย
อุ้ยเนื้อไม่ต่างแต่ว่าคางดำเนื้อแน่นกว่า
คางดำมีความแน่นกว่าเฉย
อืมคางดำแน่นกว่าดูดิ เนื้อมันร่วนเห็นไหม
เออเนื้อมันปลานิลมันเนื้อฉ่ำๆนิ่มๆอ่ะนะ
เห็นปะ เออแต่คางดำมันแน่นกว่าเธอ
เออพอย่างแล้วมันเซ็ตตัวนะผมว่านะความรู้สึกนะ
เออมันหนึบอยู่นะ
เออ
อ่ะให้ชิม
แห้งแห้งหนึบ
ไง มันจะมีความหนึบเห็นไหม
อืมอืม
อ่ะอันนี้ปลานิลอ่ะลองไปพร้อมๆกัน
อืม
น้ำจิ้มเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะเห็นไหมเหมือนปลานิลมันจะมีความเนื้อนิ่มกว่า
อืมนุ่มซุย
คางดำมันจะแบบหนึบกว่า
แน่นกว่า
อืม
ถึงว่าว่ายน้ำเก่งแข็งแรงไงเนื้อมันเลยแบบอย่างเงี้ย
เนื้อมันแน่นมากเลยอ่ะ
อ่ะทีนี้มาปลาเข็งบ้านเราปลาหมอ
ปลาหมอบัญชัน
อืมหมูธรรมชาติหมอคลอง
เออ โหเค็มแน่เลยอ่ะ
เมื่อ เมื่อก่อนเป็นหมอนาเดี๋ยวนี้ ไม่มีแล้วนาแล้วตกในคลอง้
โอ
อย่างเงี้ยควันท่วมเลย <laughs> ร้อนๆเลยอ่ะ
อืม
อืม
เธอแต่ความหนึบเหมือนปลาหมอว่ะ
อืมอืมเป็นไงเป็นไง
ลอง
เอาละ
ลองเทียบกับคางดำ เนื้อหนึบเหมือนกันเลย
ปลาหมอนึกว่า
ฮะ
ปลาหมอบ้านเราชนะเลิศบอกเลยปลาหมอไทยเราเนี่ยชนะเลิศ
เออ อร่อยอ่ะ
อืม
หนึบมากแล้วเนาะ
อร่อยกว่าเยอะ อร่อยกว่า
แต่ว่าอันนี้มันก็ได้นะถึงแม้มันจะกิน ยากไปแหละ
ถ้าพูดเรื่องคะแนนความหนึบไอเนี่ยเบอร์หนึ่งไอ้นนเบอร์สองแล้วปลานิลเบอร์สาม
ใช
ในข่นาดตัวที่เท่าๆกันนะครับขนาดตัวเท่าๆกันนะอันนี้ไม่ได้เทียบเรื่องขนาดเรื่องอะไรนะ
เอาเทียบเนื้อ
เราเทียบเนื้อจากขนาดตัวที่ไล่ๆกันเนี่ย
อืมตั้งเยอะ
สุดยอด แล้วเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปแต่ผมว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดจบทุกกระบวนท่า ไม่ว่าจะเนื้อปลานุ่มหนึบขนาดไหนก็เจอน้ำจิ้มซีฟู้ดไปกับข้าวสวยร้อนๆอย่างนี้นะ โอ้ย
อันนี้ของหนูใส่น้ำจิ้มน้อย
จัดไปว้าวเป็นไง
อืมของเธอ
หนูชิมได้เลยหนูกินเลยครับไม่เป็นไรพี่ไม่กินยังไม่กินข้าว
อื ม
เสียดายปลาหมอไทยไม่มีไข่โอ้โหดูเนื้อปลาหมอดิ
คุณเผ็ดว่ะ
น้ำจิ้มเผ็ดใช่ไหม
อ่าได้อันนี้ของเธอ
ใส่นี้
อ่าอันนี้นะคะของน้าต้น ว้าบ เห็นไหม จีดเลยอ่ะ
โคตรฟินอ่ะไม่กินแล้วข้าวกับแก้ม
อุ้ย
สุดยอด
ไป
สุดจริงปลาหมอไทยยอม
กินมั่ง เนื้อมันแน่นมากเลยเนาะ
นะ
อืม
แน่นๆเนาะ ถึงว่าเลยปลาหมอที่เขาไปย่างขายไปอะไรปลาหมอไทยถึงแบบมีรส
ไม่เคยกินนะ
เป็นอาหารเธอไม่เคยกินปลาหมอย่างเหรอ
จริง
เป็นไง
อืมอร่อย
ตามร้านส้มตำไก่ย่างข้างทางอ่ะ
ไม่ค่อยกิน
ที่แบบคนมุงๆเยอะแล้วเขามีของย่างพวกนี้เยอะแล้วเขาจะมีปลาหมอย่างด้วย พี่เคยเห็นที่ตลาดโพรามก็มีขายนะปลาหมอเนี่ย
อืมมีไข่ด้วย
ใช่ป่ะใช่ไข่ไหม
อืม
นี่เรายังมีปลานิลอีกนะ เพราะว่าเราได้ปลามาเนี่ยวันนี้เราได้ปลามาเท่านี้ ก็จะมีปลานิลตัวใหญ่นะครับแล้วก็ปลานิลตัวเล็กอีก2ตัวนะครับแต่ก็ เดี๋ยวย่างกินแค่นี้ก่อนตัว2ตัวนั้นก็อาจจะต้องเก็บไว้เพราะว่าที่บ้านเขากินข้าวกันหมดแล้วแล้วกลับมาเย็นแล้วไงก็เลยเหลือกินกัน2คนนะครับก็ ร้อนเหรอ เลยว่ะพี่ชอบความแบบแกะออกมาแล้วดูควันเลยหูยควันฉุยอ่ะ
หูร้อน
แกะมาแล้วควันฉุยอ่ะแล้วที่ราชบุรีอากาศตอนนี้ก็ประมาณสัก24ได้ไหมเธอนะ อุณหภูมิตอนนี้นะประมาณ24องศาเย็นๆเนี่ยนั่งแล้วเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็คือหาอยู่หากินนะธรรมดา ธรรมชาตินะครับ เลิกจากทำงานนะครับผมก็อยู่นี่ผมก็มีงานทำก็ทำแต่ว่าไม่ได้ทำทั้งวันนะก็คือช่วงเย็นๆก็จะว่างนะครับก็ ตั้งแต่4 โมงเย็นไปแล้วเนี่ยผมจะเริ่มว่างนะครับผมก็จะออกไปตกปลาให้เพื่อนๆดูทุกวันแล้วก็ไลฟ์สดเพื่อนดูด้วย ผมไลฟ์สดที่แอป TikTok เกือบทุกวันนะครับเกือบทุกวันใช้คำว่าเกือบทุกวันนะบางทีมีภารกิจนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ Facebook YouTube TikTok IG นะครับทั้งหมดเลยก็จะมีชื่อเดียวกันหมดเลยคือ Let's Go Fishing Thailand นะครับเข้าไปหาดูได้เลยแล้วก็ ที่ TikTok จะไลฟ์สดเป็นหลักก่อน นะครับเพราะว่า มันสะดวกที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ไปตกปลาให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะเป็นหมายที่ผมไปประจำตรงนี้คือมันใกล้บ้านมากจะขับรถจากบ้านไปเนี่ยไม่ถึง1กิโลถึงแล้วนะครับมันใกล้แล้วผมปักหมุดให้ทุกคนด้วยแล้วไม่หวงหมายด้วยครับเพราะว่าไปนั่งตกอยู่ทุกวันแล้วก็มีเพื่อนๆมานั่งตกกันอยู่วันนี้ก็มีน้องๆมานั่งตกกันอยู่นะครับเขาก็มานั่งตกตรงหมายที่ผมเคยถ่ายคลิปไปแล้วด้วยผมก็ขยับมานิดนึงก็ตกอยู่ด้วยกันนะครับเขาก็ได้ปลาพอสมควรนะครับ ประมาณนี้ วิธีการบอกแล้วเหยื่อบอกแล้วหมายบอกแล้วปักหมุดใต้คลิปนะครับเพราะงั้นก็ ใครที่ดูคลิปแล้วรู้สึกว่ามันโอเคมันมีประโยชน์นะครับน่าสนใจอยากไปตกด้วยอยากให้น้าต้นไปตกปลาที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก่อนนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกผมมาเลยว่า ชอบไม่ชอบตรงไหนอยากให้ตกปลาอะไรอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการตกปลานิลนะครับอันนี้เราเจาะลงปลานิลเลยนะครับก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ